ต่อมาข้อต่อไปนะคะจะเป็นการแปลงเลขฐานสิบให้เป็นฐานแปด เมื่อกี้จากฐานสิบเป็นฐานสองเราหารสองพอมาเป็นฐานสิบให้เป็นฐานแปดเราก็หารแปดถ้าหารแปดปกติเลยค่ะ ก็จะได้สามสิบสามเศษห้า พอสามสิบสามหารแปดต่อก็จะได้สี่เศษหนึ่ง นี่ก็หารแปดไม่ได้และเศษศูนย์เศษสี่ เราก็จะได้คำตอบเป็น เพราะฉะนั้นสองหกเก้าหารสิบจะเท่ากับสี่หนึ่งห้าหารแปด มาดูข้อต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็เป็นทศนิยมเหมือนกันเมื่อกี้เราทศนิยมมาคูณกับสองเพราะเราจะแปลงให้เป็นฐานสองครั้งนี้เรามาคูณกับแปดค่ะเพื่อที่จะแปลงเป็นฐานแปดเนาะก็จะได้หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เอาศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์คูณแปดก็จะได้สี่จุดศูนย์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 เนาะก็ทฤษฎีเหมือนเดิมดึงหนึ่งกับสี่ลงมา แล้วก็จะได้ศูนย์ หนึ่งศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ดห้าหารสิบเท่ากับ หนึ่งสี่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หารแปด อันนี้คือการแปลงเลขฐานสิบเป็นฐานแปดนะคะ